สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม บรรยากาศแดดครับผม แต่ว่าเป็นร่มสีเย็นๆนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ มารับชมต่องวดครับ อยู่หน้าบ้านพ่อเซียนทองนะครับผม พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ พ่อจะให้ต่องวดป่ะครับผม <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับ พ่อเด่น 8 กับ 9 นะครับ จับคู่ให้ตัวเน้น 83 มา 38 นะครับ ดับล่างดับ 1 นะครับ ดับอยู่ พอ 1 ไปออก 2 1 บน ดับล่างดับแม่นนะครับ หลักกสูตรเลขเด่นพ่อก็ถือว่าแม่นนะครับ บ่าวเฒ่านำไปประกบกับสูตรเลขวิ่งของปู่ 578 เข่าทั้งบนทั้งล่าง เข่าทั้ง <coughs> ท่านผู้ชม เข่าทั้ง 38 ตรงๆ หลักกัน 12 มา 21 สูตรเลขเด่นพ่อเซียนทองประกบกับสูตรเลขวิ่งปู่ 578 บ่าวเฒ่าจะลงให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ FC ก็ถามกันเข้ามา เอาเข้าไปหาพ่อนำกันนะครับผม <coughs> พ่ออยู่พอดีนะครับ <laughs> โอ้ แม่นเลยนะพ่อเนาะ
เออ หวัดดี หวัดดีครับ
สวัสดี
อ่ะ สวัสดีครับพ่อ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม อ่ะ เอาพ่อ ค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆ
ครับ
บ่หมานดอกท่านผู้ชม น้ำใจให้พ่อเพิ่น พ่อได้ซื้อกาแฟนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
บ่โชคบ่หมานบ่าวเฒ่ากะได้ อ่ะ เอาพ่อ อ่ะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้พ่อจับให้ เดี๋ยวขยับเข้ามาก่อน เอาพ่อ 83 ตรงๆ ท่านผู้ชม วิ่ง 8 กับ 9 เด่น 8 กับ 9 เน้นให้ 3 คู่นะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
83 84 93 83 มา 38 ดับล่าง 1 ดับอยู่นะพ่อเนาะ
อยู่ อยู่
เออ ดับอยู่ <laughs> เอาท่านผู้ชม มาพ่อหันมาพี้นะพ่อ เดี๋ยวพ่อหันมาพี้ บ่เป็นหยัง พ่อนั่งนี่แหละครับผม เออ หันหน้ามาพี้พ่อ พ่อบ่ต้องจับก็ได้ เออ เอา เดี๋ยวหาจะลงให้ FC เพิ่น 83 ตรง 83 มาตกกลับนะพ่อเนาะ
ตกกลับนั่นล่ะ
มา 38
เรียกไปกลับ
ได้ต่องวดเล่นมาพ่อ
ได้ตัว <laughs> คำนวณออกมา
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บ
แม่นแล้ว
บ่ต้องรอ เอาสูตรอันนี้ก็แม่นที่พ่อ สูตรไอ้ใบตรวจสลากกินแบ่งนะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
ลำดับที่ 92
ของพ่องวดเมื่อกี้นี่
เข้าทั้ง 2 ทั้ง 8
มัน 826 เนาะ
26
เลขเด่นท่านผู้ชม ได้มานำมาบุญนี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม เลขเด่น นี่ เลขเด่นสูตรของพ่อเด่น8 2 6นะครับมาทั้ง8มาทั้ง2 8นี่มา38 2มา12บ่าวเฒ่าจับใส่สูตรเล็กวิ่งของปูหา78สูตรเล็กวิ่งของปูหา78ได้3กับ 1 3จับใส่38
ค่ะ
1จับใส่12เข่าทั้งบนทั้งล่างนี่พ่อ ผม
<laughs>
จับลงนะ
มันอยู่อ่ะ
ผมมันบ่ได้38พ่อ
บ่
ผมบ่มัน เอางวดนี้ท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อหาผู้ใดมักหาไอ้สั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นละ
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ เอางวดนี้ได้ตัวใดพ่อ
เออ4กับ3เขียนออกมาก็นี่ละ
สี่ สี่คือมาแห้งแท้งวดเนี่ย
สัญจรที่พองวดนี่ สู่สัญจรได้ปะ
จักแล้ว
สัญจรที่
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่บ่ FC ว่างวดนี้สัญจรเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะครับหวยสัญจรที่เชียงใหม่ วิ่งบนล่าง4กับ3ติพ่อ
แม่น
4กับ3ให้เป็นสูตรบนล่างคือเก่า
แม่น
ดับล่างดับ 7 สูตรถอยนะพ่อเนาะ
นับ 7 ถอย
แต่ของเบาเถาดับล่างนี่ดับหยังพ่อ
นับหนึ่ง
ดับหนึ่ง
แต่ว่า
ของสูตรของเบาเถา3กับ8บวกกันนะครับ3กับ8บวกกันได้11
ขึ้นบนได้
แต่ของพ่อนี่สูตรถอย38ถอยจาก8ลงมาเป็น7ดับ7งวดเนี่ย
แม่นละ
ดับ7ล่าง ของเบาเถาดับ1ถ้าสูตรเบาเถาดับ1ทำชม3บวก8ได้11คือดับ1
จับหนึ่ง
ของพ่อดับ7งวดที่แล้วดับ1ดับล่างดับยูพ่อ 1ไปบน
แต่ว่าเรียกอันนี้ บนล่างแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะหนึ่งไปบนก็ได้
หนึ่งขึ้นถามาขึ้นหนึ่งไปบน
แม่นล่ะ
เด่น4กับ3เน้นที่4
แม่นล่ะคันสาม มีสาม
41 40 42 31 30 32 32มาอีกแล้วบ่พ่อ
นั่นล่ะ สามสองก็บ่มันออกแล้วก็ตัดถิม
แต่จะบ่ไปสามอื่นมันบ่
บ่หรอก ทักไปตัวนี้30นี่
ถามาคือมา30
แม่นล่ะ
โอ้ท่านผู้ชม
3003นี่
30 30เน้น30เน้นตัวใดนะพ่อ
เน้น นี่ละ40 30 40นี่
คะแนนคักๆคือ2คู่นี่
แม่นล่ะถ้าเรียนล่าง
ถ้าหาลอตเตอรี่คือ30กับ 40ถ้าหาลอตเตอรี่30กับ40
แม่น หนึ่งขึ้นบนแล้ว
41กับ42นี่ให้เป็นตัวร่องบ่
แม่น
31 32ตัวกัน6คู่
เออขั้น32ว่าบ่มักก็ตัดถิ่มตัวมันออกเลยแล้ว
เอา เดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ตัวยังไงท่านผู้ชม ว่าพ่อเพิ่นเขียนตัวน้อยเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงให้ นะครับ
โอ้มัก30 40นี่ล่ะ
อืม
ถ้ามาคักมัก30 40ที่พ่อ
นั่นล่ะ เดี๋ยวอันติดศูนย์นะวันนี้วันหนึ่ง
ศูนย์จะมาบ่พ่อ
เออ
ศูนย์จะมาบ่ค่ะ
ว่าซั่นละหนึ่งก็มัน ไปได้บนเพราะว่าสูตรว่าเถาก็ดับไปแล้วมันบ่
อืมค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
เอาครับงวดวัน
คันล่างมีตัวนี้
ค่ะ
30 40นี่เด็กไปกลับเด้อเด็ก
1 ธันวาคม 67
ค่ะ
เออ
นะครับผม
อย่าลืมกลับตัวนำนะคะ
วิ่ง 4 กับ 3 ติพ่อ
แม่น
4 กับ 3 แบบ 4 นี่คือ 41
40
40
42
42 331
30
30
32
32 ท่านผู้ชม
ว่าออกแล้วก็ตัดถิ่มตัว 32 ดี
30
ว่าอ่านล่างรถนี่ติด
ครับ
40 กับ 30 นี่บ่ค่ะ
นั่นล่ะ
ดับล่าง
ดับ 7
เอาจะดับอยู่อีกบ่ งวดเมื่อกี้ดับอยู่อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ เพราะว่ามันก็บ่ บางเทื่อก็บ่อยู่แม่นบ่ล่ะ ปีละบ่เกินสามสี่เทื่อ
เน้น เน้น
ค่ะ
เน้น 4 พ่อวงกลมให้ 40 กับ 30
แม่นล่ะ
หาลอตเตอรี่ 41 42 เป็นตัวรอง จองลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชม พ่อขึ้นมา
เด็กก็กลับเด้อ
กลับตัวนำ
กลับตัวด้วย
กลับตัวด้วย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนสูตรเลขเด่น สูตรอันนั้นได้มาแล้วพ่อ แต่ว่าท่านได้ซื้อใบตรวจรางวัลมา แต่ว่าเบิ่งในนั้นมา
มันก็ทำได้ก็ได้
เพราะว่ามันก็คือกันนะครับ ไอ้สูตรนี่ท่านผู้ชม สูตรเด่น เด่นงวดนี้ได้
396
369
396
396
สามบ่
396 พ่อ
396
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับผม เอาท่านผู้ชม
กับสอง
นะครับ
ไปหมดจุด
ถ้าสูตรพ่อเซียนทอง สูตรเลขเด่นใบตรวจรางวัล รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 91
92
92
92 รางวัล 92 อันนี้บ่าวเฒ่าเบิ่งมาแล้วท่านผู้ชม เลขท้ายของรางวัล รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 92 ครับ เลขท้าย 3 ตัวคือ 396 นะครับ หาติดไว้เลย ต้องมีติด กะตรงกับสูตรเลขเด่นปู่ 72 เลยนี่ ปู่ 72 369 มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เดินดีตลอดนะครับ เดี๋ยวไปจับใส่สูตรของปู่ 578 พ่อ แตกบนล่างสองงวดเลยดิครับ งวด 44 44 กับ 32 งวดนั้นผมจับให้เอฟซีกะเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมาผมจับให้ 38 ตรงๆ กับ 12 กะเข้าทั้งบนทั้งล่างพ่อ จับสูตรเลขเด่นพ่อนี่ไปใส่สูตรปู่ 578 เอาท่านผู้ชม อันนี้งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ พ่อเซียนทองนะครับ บ่ต้องรอท่านผู้ชม สูตรคำนวณให้เลยนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ วิ่ง
ทาลงล่างนี่อะไร
เด่น 4 กับ 3 นะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับท่านผู้ชม เป็นชุดบนล่าง เอาจับไปผมนะ
ว่าหนึ่งมันก็รับได้แล้วสูตร
441 นะครับ 4 441 40 42 331 30 32 ดับล่างดับ 7 พ่อเน้นให้หาลอตเตอรี่จองไว้ 40 กับ 30 กับตัวนำ 41 42 เป็นตัวรองท่านผู้ชม นี่งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา มาตัวกลับ มาตัวเน้นพร้อม พ่อเพิ่นเน้นให้ 83 84 93 มา 38 นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แคปหน้าจอ อันนี้เลขเด่น หาผู้ใดบ่มักในนี่ 3 ก็ตรงกับเลขเด่นพ่ออยู่นะพ่อเนาะ
แม่น
จะบ่มา 3 นี่บ่พ่อ
3 กับ 30 นั่นแหละ
3 กับ 30
32 ก็ออกไปแล้ว
32 ออกไปแล้ว
เออ 31 ก็ออกยากอยู่
จะบ่ 3 จะบ่มา 38 39 อีกบ่พ่อนี่ 3 จะบ่มา 39 36 นี่บ่ หรือผู้ใดมักท่านผู้ชม 3 ตัวนี้มานำกันได้ บ่แน่อาจจะมา 936 หรือ 396 ก็ได้นะครับ มาในนี่ 36 39 ก็อย่าลืม จับใส่กันเอา
จับใส่เอา
นะครับ สูตรนี้มานำกันได้ 39 36 เอาเนาะ เพราะว่าหาผู้ใดมักก็ไปหาสั่งจองลอตเตอรี่
แม่นแล้ว
พ่อเพิ่นเด่นให้ 3 กับ 4 เน้นๆ คือ 30 กับ 40 ตัวรอง 41 42 ตัวกัน 31 32 32 คันว่าออกแล้วก็ตัดเอาเนาะพ่อเนาะ ตัดออก
แม่นแล้ว
เอาท่านผู้ชม ขอบคุณพ่อเซียนทองนะพ่อเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคให้หมานอีก พ้อกันคลิปหน้า ครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ